ค่ะ วันนี้โอได้หนังสือเล่มใหม่มานะคะ บอนสีนะคะ นี่ค่ะมันจะมีบอกไว้เยอะเลยนะคะสองร้อยกว่าสายพันธุ์เลยนะคะ นี่ค่ะ จุดเด่นเป็นยังไงลักษณะคล้ายๆกันนะคะ สวยๆนะคะ นี่ค่ะ หา ไปดูไปอ่านกันได้นะคะ นี่ค่ะมีประโยชน์มากเล่มละห้าร้อยกว่าบาท นี่ค่ะ นี่ค่ะไม่ต้องบทแบบว่า มัวถามคนอื่นอยู่นะคะว่า อันนี้ที่เรามีอยู่ในตัวในมือเนี่ย คือชนิดชื่ออะไรนะคะ หาซื้อกันได้ค่ะ หนังสือเล่มนี้ มากกว่าสองร้อยสายพันธุ์นะคะในเล่มนี้ นี่ค่ะ หาซื้อกันได้ค่ะ